มันจะบันเทิงแค่ไหนนะ เมื่อเหล่าคุณลุงคุณป้าวัยเกษียณลุกขึ้นมาตั้งแก๊งนักสืบตามล่าหาตัวฆาตกร The Thursday Murder Club ชมรมไขคดีฆาตกรรมวันพฤหัส เป็นนิยายสืบสวนแนว Cozy Mystery ครับ ก็คือเป็นแนวสืบสวนที่เบาๆ เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ขัน แต่เล่มนี้ ตายจริง เจ็บจริง ศพจริง แถมมีหลายศพอีกด้วยครับ เรื่องเกิดขึ้นที่คูเปอร์เชสหมู่บ้านของผู้สูงอายุ ซึ่งเหล่าสวว่างกันจัดๆ จึงมารวมตัวกันตั้งชมรมนักสืบเพื่อไขคดีเก่าๆ ที่ยังไม่ได้ตัวคนร้าย เรื่องมันก็คงชิลครับ ถ้าไม่ได้บังเอิญบังเอิญ แก๊งนี้ดันไปป๊ะกับคดีฆาตกรรมจริง ๆ เข้า แก๊งนักสืบวันพฤหัสจะนำทีมโดยเอลิซาเบธผู้ที่มีสมองระดับอัจฉริยะ และจอยส์พยาบาลคนเก่ง อิบราฮิม จิตแพทย์วัยเกษียณ และรอนชายชราจอมหัวร้อน และมีตำรวจสายสืบสองคนที่ถูกแผนการของเอลิซาเบธดึงตัวมาช่วยในการคลี่คลายคดี เมื่อวันหนึ่งเจ้าของโครงการคูเปอร์เชสต้องการกำจัดหุ้นส่วนออกไป เขาจึงต้องระวังกลัวเจ้าหุ้นส่วนเนี้ยมาปองร้าย แต่เอ้ากลายเป็นว่าเจ้าหุ้นส่วนนี้ถูกฆาตกรรมไปซะเฉยๆ แล้วเรื่องราวก็ดำดิ่งไปสู่ความอลหม่าน นอกจากหุ้นส่วนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีศพต่อมาที่ถูกฆาตกรรมไปต่อหน้าคนนับสิบแบบที่เห็นจะๆกับตา แต่หาตัวคนร้ายไม่ได้ เหล่าแก๊งนักสืบวัยเกษียณยิ่งสืบลึกลงไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอตัวละครใหม่ๆที่ดูเหมือนจะมีเบื้องหลังเป็นฆาตกร หรือไม่ก็มาเฟียเพิ่มขึ้นเท่านั้นทำให้เรื่องมันเริ่มจะไปกันใหญ่ และแม้แต่คนใกล้ตัวของพวกเขาเอง ก็ดูจะมีเอี่ยวกับคดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั้งในตอนนี้และย้อนหลังไปอีกกว่า 50 ปีก่อนนี้ด้วย แล้วตอนนี้ก็มีเล่ม 2 ออกมาแล้วครับ คือ The Man Who Died Twice คดีฆาตกรรมกับชายผู้ตาย 2 ครั้ง ซึ่งเอาจริงๆ ไม่ต้องอ่านต่อกันก็ได้ครับ มาเริ่มที่เล่มนี้ได้เลยก็จะได้ความเข้มข้นของเนื้อเรื่องและคดีที่ซับซ้อนมากกว่า ก็จัดว่าเป็นนิยายสืบสวนแบบ Cozy Mystery ที่อ่านได้เพลินๆครับ เราจะ enjoy ไปกับแก๊งนักสืบสูงวัยที่มีมิตรภาพอันอบอุ่นหัวใจ มุกจิกกัดประชดประชันที่ทำให้ยิ้มได้อมยิ้มได้เป็นระยะระยะ และพล็อตเรื่องที่ไม่ถึงกับ twist หักมุม แต่ก็ค่อยๆ ไล่ลำดับการตามล่าหาคนร้ายไปได้อย่างมีชั้นเชิงและสนุก เอาจริง ๆ พอเราอ่านถึงตอนจบก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะว่า เอ้า นี่คนร้ายเหรอเนี่ยเดาผิดมาทั้งเล่มเลย ก็แนะนำครับ ถ้ามีเวลาก็อ่านได้เพลินๆ ก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ